โยมเชื่อเถอะ มีธรรมะแล้วเจริญ นะไม่มีไม่เจริญ ไม่มีที่มีธรรมะแล้วจะไม่เจริญไม่มี แล้วยิ่งโยมนั่งสมาธิเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วมันจะเป็นเหตุสมปรารถนา วิญญาณังปฏิทิตัง ในสมาธิเนี่ยพระเจ้าจะเรียกว่าปณีตายะธาตุยาธาตุอันปราณีต ธาตุปราณีตเมล็ดพืชตกลงไปแล้วเจริญดีไหมเจริญดีแล้วถ้าใครได้สมาธิยิ่งสูงขึ้นยิ่งเจริญเติบโตรวดเร็ว นะแต่กามภพเนี่ยจะเป็นธาตุอันซาม นะ เมล็ดพืชตกไปไม่งอกงาม ความปรารถนาของผู้นั้นความปรารถนาแห่งใจของผู้นั้นจะประสบผลสำเร็จเอง ไม่ต้องไปอ้อนวอนขออะไรเลย มันจะเดินไปตามกรรม และถ้าไม่ได้ไม่ตามปรารถนาก็ให้โยมพิจารณาว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม มันก็จะไม่เกิดการเบียดเบียนไม่ไปหมั่นไส้ดูถูกคนโน้นดูแคลนคนนี้ นะ รังเกียจคนโน้นนะเอ๊ะคนนั้นเนี่ย เบียดบังเราหรือเปล่านั่นโน่นนี่เราก็จะไม่คิดเรามีแต่คิดเมตตา สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้หนึ่งสามัคคีเกิด เราจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเหตุแห่งการทะเลาะคืออะไร อิจฉาตระหนี่ เราอิจฉากันอย่าอิจฉาใครได้ดีส่งเสริมให้เขาดี นะ และอย่าตระหนี่ อย่าหวง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ การอิจฉากันไม่ดี นะพระเจ้าห้ามเลย ตรัสตอบกับจอมเทพจอมเทพถามเลยว่าทำไมเนี่ยเทวดายักษ์หน้าคนธรรพ์อสูรมนุษย์เนี่ยมันทะเลาะกันทั่วโลกธาตุ ธรรมะสองอย่างนี้ อิจฉากันตระหนี่กัน แค่นั้นเอง นะ ดังนั้นถ้าเรามีแต่การส่งเสริมกันเนี่ย ลักษณะคนดีพระพุทธเจ้าให้สังเกตยังไง คนดีเนี่ยจะไม่กล่าวความไม่ดีของผู้อื่น นะ เมื่อไม่ถูกถามความไม่ดีของคนคนนั้น สัพบุรุษเนี่ย จะไม่พูดความไม่ดีของเขา ถ้าถูกถามเราว่ายังไง จะหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของคนคนนั้นโดยละเอียด เห็นนะ นี่ถูกนายถามความไม่ดีคนอื่นพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนนะ อย่ากล่าวความไม่ดีของเขาโดยละเอียดนะ แต่ความไม่ดีของเราเนี่ยบอกเยอะๆถ้าถูกถามให้บอกเต็มที่เลยยากเหมือนกันนะ แต่ความดีของคนอื่น แม้ไม่ถูกถามก็ให้พูด ถ้าถูกถามถึงความดีคนอื่นแล้วให้พูดให้ละเอียดนะอย่าไปปิดบังไว้คนนี้ดียังไงผมเห็นว่าเขาดียังไงบอกไปเลย อย่าไปกลัวเขาแข่งขันกับเราเมตตาให้นะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอยู่แล้วแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้หรอกนะรับรองนะแล้วก็ทำงานไปสบาย